สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มาเฟียขายครับ วันนี้ผมจะมา ทำอะไรล่ะ บอก วิธีการอื่นๆนะครับ อันนี้มูลค่า พวกของนะครับอันนี้เราก็เก็บทุกวันนะครับ ยิ่งเล่นทุกวันยิ่งดีนะครับเกมนี้ ถ้าไม่เล่นนี่เราจะสู้เขาไม่ได้เลยสังเกตดู อันนี้ผมไปฆ่าศึกมา ต้องรักษาด่วน ไอ้เพชรนี่ก็ คือแบบพวกอัพชุดพวกอะไรนะครับ นี่เราก็ช่วย สาวตกอับ แล้วก็ ช่วยสาวอื่นเนี่ยมีสาวอย่างเดียวเลย ช่วยทีม ตลาดมืด ผมจะชอบได้แต่ เช็คนะครับ เช็คมันจะแบบ เก็บแบบดอกไม้เรียบร้อยแล้ว เก็บดอกไม้ครับ ดอกไม้พวกนี้ราคาแพงมาก สุนัขเฝ้าบ้านให้อาหารมัน แล้วก็ลงทุนครับเมื่อกี้ผมลงทุนไปเสร็จ ลงทุนอะไรดีนะ ลงทุน ระดับเกม6ชั่วโมง ผ่านไป ข่าวอะไรมาใหม่นะ ประกาศครับ พูดคุย เกี่ยวกับมาเฟียคายไทยกันเถอะ ข้อมูลเพิ่มเติม เนื่องจากขณะนี้ประชากรของประเทศไทย ในโลกของมาเฟียเยอะขึ้นเรื่อยๆ เราจึงมี Facebook ไว้สำหรับของประเทศไทยโดยเฉพาะ อ๋อ ฮือฮาและอย่างสร้างสรรค์ กดปุ่มล่างเพื่อเข้ากลุ่ม อ๋อ มันมีคนเล่นเยอะแล้ว แต่ก่อนนี้คนเล่นน้อยมาก แย่ เห็นไหม ก็ยังไม่มีใครโหดเท่าผมเลย นี่นะ ผมจะ เข้าไว้เฉยแล้ว ยังไม่เข้าดีกว่า ขั้นตอนพื้นฐานนะครับ เราก็ถ้าเรามี VIP ตรงข้างบนเนี่ย VIP เนี่ย มันจะได้ของพวกไอเทมอะไรมาเรื่อยมันจะแจกให้ตลอดนะครับ แล้วไปผมได้500,000นะครับ ก็ที่ผมปล้นมาจะได้อะไรบ้าง ก็จากทีมงานที่เขาให้ กล่องสินค้าครับ แก๊งผมส่วนมากจะเป็นพวก นี่แหละ ผมก็แปลภาษาเอา มันได้ครับ โปรดระดมทุน ด่วน อะไรไม่รู้ แล้วก็อันนี้ลูกน้องผมยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าใครอยากรู้อยากถามอะไรก็คอมเมนต์ ใต้คลิปไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบ อยากให้ผมช่วยอะไร เดี๋ยวก็ ทักคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ ตอบทุกคอมเมนต์ครับ ช่วยทุกอย่างครับ ถ้าใครอยากถามครับ ค่าพลังผมเห็นไหมล่ะ พลังลบของผมอะ 2.9 ล้านครับ 2.9 ล้าน นี่แหละ ค่าพลังของผม เล่นนานพอสมควรแล้วครับ ได้ประมาณ4 เดือน 5 เดือนได้ครับ เนี่ยครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมมาโชว์
ボス、今日は先に
นิดหน่อยครับ
ご飯にしますか？
เผื่อมีใครสงสัยอยาก
それともお風呂にしますか？
คอมเมนต์ผมถามอะไรได้หมดนะครับ
三つ目の選択？ <laughs> 何ですかそれは。あたし、
มาเลื่อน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 ให้ดูครับ
わかんない。 <laughs>
นี่ครับบ้านเมืองผม ขึ้นทหารของผม20นะครับขึ้นทหารผม เพิ่งเป็นเลเวล20เองครับ มีแค่นี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยสอบถามได้ครับ ตามคอมเมนต์เลยครับ ผมจะเอาลงใน YouTube อยู่ครับ ถ้างั้นไม่มีอะไรก็ ขออนุญาตแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ